អូនផ្ទះបាញ់ ផ្ទះបាញ់ហាង
បងប្អូនអើយចេញមកក្រៅសិនមកកុំលេងចូលក្នុងពេក
អូនផ្ទះ
នេះខាងក្នុងក្តៅក្តៅចឹងដើមហេតុមកពីផ្ទះបាញ់អូយចុយសើតែ90%ហើយ
เหลือแต่ซากครับผม ประเทศที่บอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกำแพงนะครับ เขมรตอนนี้ ทั้งน้ำท่วม ไฟไหม้ นะครับประท้วงโอ้โห ครบแล้วครับตอนนี้ ประท้วงก็กำลังจะกลายเป็น เนปาล โมเดลนะครับผม กำลังจะกลายเป็นเนปาลโมเดลนะฮะ โอ้โห และก็ เรื่องไฟไหม้ น้ำท่วม มาพร้อมๆกันไอ้ที่ท่วมก็ท่วมไป ที่ไหม้ก็ไหม้ไปที่ไหม้น้ำแทบจะไม่พอ นะฮะนี่คือความไม่พอดีนะครับผมความไม่พอดี ของประเทศที่ด้อยพัฒนาอยู่แล้ว นะครับ กับเจอเขาเรียกว่า ภัยพิบัติแล้วก็อัคคีภัยเล่นงานนะครับผม ขณะนี้นะ ยังมี ไอ้หนวดชอบถอดเสื้อตอนนี้มันใส่เสื้อแล้วล่ะ มันเห็นมันใส่แล้วพูดบ่อย ยังมาบอกว่าที่กำแพง มี ที่กำแพงปราสาทมีสาปแช่งไว้อยู่มีเวทมนต์นะเขาบอก แต่เนี้ยสาปแช่งเขมรด้วยใช่ไหมทำไมน้ำหนักมากเลย น้ำก็หนักมากไฟไหม้อีก โอ้โหและกำลังประท้วงตอนเนี้ยกำลังจะลุกลาม การประท้วงนี่นะ ถ้าสมมุติว่า สถานการณ์เนี่ย เขาเรียกร้องข้อเรียกร้องเขาไม่ได้ตามที่เขาเรียกร้อง โดนหนักกว่านี้แน่เพราะเขาจะนัดกันทั่วประเทศใช่ไหมครับ แล้วไหนจะจุดที่น้ำท่วม ก็ยังไม่ได้มีการดูแลเยียวยาใดๆทั้งสิ้น เหล่านั้นเนี่ยเขาจะมาผนึกกำลังกันนะทั่วประเทศได้แน่นอนเพราะว่าความเดือดร้อนของพวกเขา นะฮะความเดือดร้อนที่ไม่รับการ เยียวยาแก้ไขใดๆเนี่ยคนเราอ่ะมันถึงจุดหนึ่งแล้วมันสุดละมันตัน มันไม่มีทางออกมันก็ทางเดียวแล้วฮะการลุกฮือ นะครับ ก็เป็นทางที่พวกเขาต้องเลือก แล้วเนี่ยก็ไฟไหม้อันนี้คือสดๆร้อนๆนะครับทุกคนคือที่เอามาให้ดู สดๆร้อนๆก่อนหน้านั้นเมื่อวานวานซืนก็ยังมีอยู่นะ ไฟไหม้ที่ไรของเขมรนี่จะวอด คือมันจะหมดทั้งหลังอ่ะไหม้อะไรนี่ไหม้โรงงานนะนี่อันนี้ก็หมดเลยเกลี้ยงเห็นไหมเกลี้ยงเลย ดำ น้ำก็ยังไม่พอไอ้รถดับเพลิงก็ต้องใช้คนไปสาดเพิ่มนะเห็นไหม นี่คือวิบากกรรมใช่ไหมครับ คือคำสาปแช่งหรือเปล่า นะฮะ คือสิ่งที่คนเขมรสมควรได้รับแล้วใช่ไหม นะฮะ อย่าไปหาว่าคนอื่น อย่าไปหา กล่าวหากล่าวอ้างหรือว่าใส่ร้าย รวมถึงสมน้ำหน้าคนอื่นอย่างเงี้ย สุดท้ายมันโดนกับตัวเอง แล้วแก้ไขอะไรไม่ได้สุดท้ายก็คือ ทุกอย่าง ก็หายไปกับตา ไอ้น้ำพัดพาก็หายวับไปกับน้ำ เพลิงเผาผลาญก็หายวับไปกับเพลิงนะครับ และหนำซ้ำการประท้วงก็กำลังจะมีโอกาส ลุกลามบานปลายใหญ่โตนะฮะ คนเขมรไม่รู้จะพูดยังไงคราวเนี้ย ไอ้บอยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ นะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะแถยังไงแถช่วยกลบเกลื่อนจน ปีข้างมันถลอกหมดแล้ว ช่วยทั้งไอ้พ่อสมเด็จพ่อมันช่วยทั้งเป็นหน้าเป็นตาประมาณว่านะแต่คนอื่นเขาก็เห็น จุดอ่อนข้อบกพร่องนะหัวเราะเยาะอยู่ดี นะ แต่ตรงเนี้ยจุดนี้มันเป็น เหมือนแผลใหม่นะเพราะว่ามันไหม้ทั้งหมดโรงงานตรงนี้ก็สามารถจ้างงานก็ได้หลาย ร้อยอัตราอยู่นะฮะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปคนเหล่านี้อีกก็เตรียมตัวเดือดร้อนนะฮะเพราะมันไม่มีการชดเชยเยียวยาอยู่แล้วจากโรงงานคุณก็จะไม่มีงานทำยืนหน้าสะล้อนกันตรงนั้น แต่ก็ไม่ได้ทำงาน นะครับ เพราะมันไม่ได้มีงานเยอะแยะเหมือนที่ไอ้บอยมันพูดไว้มันขี้โม้นะ เหมือนที่ คุณมเนตบอกโอ้โห คนเขมรเสียโอกาสมากไปอยู่ประเทศไทยประเทศเขมรเดี๋ยวนี้ค่าแรงเยอะแยะ รายได้เยอะแยะมากมายเราเตรียมไว้ให้ ไปถึงเลยโอ้โหขี้แมวเต็มกระด้งครับทุกคน มองหาตรงไหนก็ไม่มีฮะ ไม่มีงาน ไม่มีเงินไอ้พวกที่มีอยู่อย่างนี้กับโดนแบบนี้อีกนะนั่นก็หมายความว่าคนหลักร้อยคนหลายร้อยคนตกงานอีกนั้นน่ะ ตกงานนะงานที่มีเงินเดือนไม่ใช่เยอะอย่างที่อินฟูหรือว่า ผู้นำของเราพูดไว้นะ รายได้หลัก150 180บางที่120เนี่ยไม่มีใครพูดนะไอ้บอยนี่ไปพูดถึงคนที่แบบว่าเขาได้ วันละ30วันละ10เหรียญ300 บาทคนที่อยู่มาแล้วเกือบ10 ปีอ่ะ หรือไม่ก็เอาช่างฝีมือที่แบบ เขาอยู่มาแล้วเป็น20 ปีวันละ500อย่างเงี้ย มันได้ แต่อยู่เป็น20 ปีอ่ะ ประเทศไทยนี่คือก้าวเขาปุ๊บได้เลย400อย่างเงี้ย380 400อย่างเงี้ยได้เลย แบบไม่ได้ไม่ได้ก็คือ หลักนี้เลยนะครับ แต่เกิดว่าอยู่เป็นช่างฝีมือนะเคยเห็นคนไทยบอกนะอันนี้ คนไทยนี่เขา ช่างเชื่อมเนี่ย บางคนต่อเรือนู่นนี่โอ้ฟังรายได้เขานะ น้องแสนน่ะต่อเดือนอันนี้เขาพูดให้ฟังนะแล้วสัมผัสด้วยได้ตัวเองคือช่างเชื่อมโครงหลังคา วันละ800ถึง 1,000 บาทอันนี้คนต่างด้าวนะเขาอยู่มา 6-7 ปีอะ800 1,000 บาทคิดดูสินะเป็นเงินเขมรเท่าไหร่อ่ะ อันเนี้ย คนเขมรตอนนี้ขอแค่มีงานทำ แล้วไหนไทยจะสร้างกำแพงปิดอีกปิดกันโอ้โห หนักหนาสาหัสนะ ถ้าไทยสร้างกำแพงนะบอกเลยนะ คนหลบหนีเข้าเมืองก็หมดสิทธิ์ นะไอ้ทหารที่แบบว่ากบฏคดเลี้ยวไอ้พวก ไม่ใช่ลูกผู้ชายอ่ะไม่ใช่ชายชาติทหารที่แอบลักลอบเอาหุ้นเอาทุ่นระเบิดมาวาง ก็ พวกเรานั้น คราวนี้ก็ได้มองตาปิบปิบปิบนะใส่ร้ายอะไรไทยไม่ได้อีกแล้ว แต่ว่าคนไทยที่อยู่ฝั่งไทยนี่ก็จะสบายใจอบอุ่นใจแล้ว เนาะไร้กังวลไม่ต้องภาวะพะวงอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วเหตุการณ์ไฟไหม้เพลิงไหม้นี่ก็ ต่อไปเขมรอาจจะลุกลามมากกว่านี้ก็ได้นะครับทุกคนเนาะเพราะหลายสิ่งหลายอย่างมันเริ่มจะขาดแคลนมันเริ่มจะไม่รับการช่วยเหลือเยียวยาจากประเทศไทยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะตัดหางปล่อยวัดไปเรียบร้อยก็เผชิญโลกเอาเองแล้วกันเนาะเก่งนักเก่งไม่พอเนรคุณนัก คนไทยเขาก็เลยไม่โอเคกับคำว่าเนรคุณนะครับคนเราต้องเป็นมิตรกันด้วยหัวใจอันเนี้ย แว้งกัดได้ตลอดเวลานะครับทุกคนโอเคครับทุกคนฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคนก็เอาความหายนะของ คนเนรคุณมาฝาก ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม